สวัสดีครับ FiX Hobby นะครับ วันนี้จะกลับมารีวิว Cheerson cx43 อีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ เเราจะรีวิวโดรนที่สามารถบินล็อกตำแหน่งได้ด้วยระบบ Optical Flow Sensor นะครับ ตัวเซนเซอร์ล็อกตำแหน่งเขาได้อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถที่จะเปลี่ยนโมดูลกล้องได้ นะครับ ตัวนี้กล้องเดิมๆเขาได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ บินได้อยู่ที่ประมาณสิบนาทีโดยประมาณนะครับ อาจจะบวกลบอีกนิดนึง นะครับ ตัวนี้สามารถพับแขนได้ นะครับ บินล็อกตำแหน่งในกรณีที่มีแสงปกติแบบนี้นะครับ แต่ถ้าแสงน้อยๆนะครับ หรือว่ามืดๆเนี่ยเขาจะไม่สามารถล็อกตำแหน่งได้นะครับ ตัวนี้เหมาะกับมือใหม่นะครับ ในการช่วยช่วยบินช่วยฝึกบินได้มากนะครับ อันนี้ผมกางแขนออกมาแล้ว นะครับ หน้าตาเขาจะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะครับ นะอันนี้ด้านหลังเขานะครับ นี่ด้านหน้า นะครับ ใบพัดนะครับสามารถพับได้นะครับ ใบพัดแบบพับได้เนี่ยสามารถลดแรงกระลดแรงกระแทกนะครับ ในการฟันนะครับ ลดการเสียหายของตัวมอเตอร์ได้ หรือว่าแผงวงจรได้นะครับ นะก็เดี๋ยว ผมจะมา test ให้ดูเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นให้ดูหน้าตารีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ สามารถยืดได้แบบนี้ นะครับ มี phone holder มาให้ตัวจับมือถือ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ถอดตัวโมดูลกล้องให้ดูนะครับ ประมาณนี้ แบบนี้นะครับ ถอดได้แบบนี้ นะครับ มาดูแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ เห็นก้อนเล็กแบบนี้คือกระแสเยอะนะครับ สามารถบินได้นานพอสมควรนะครับ นะตัวนี้ความนิ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี นะต่อไปนะครับ เรามาดูที่ตัวรีโมท นะครับ มาดูที่ตัวรีโมท รีโมทมีอะไรบ้างนะครับ เอาที่เห็นเห็นเลยนะครับ จะมีปุ่มขึ้นลงนะครับ ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ ปุ่ม headless นะครับ จริงๆก็ใช้แค่ปุ่มขึ้นลงพอละ นะครับ ไม่ต้องใช้อะไรมากกว่านี้แล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ถามว่าตัวนี้ทำได้นะครับ ล็อกความสูง ล็อกตำแหน่งด้วยเซนเซอร์นะครับนะครับ สามารถบินในร่มในในบ้านได้เลยนะครับ ขอให้มีแสงเพียงพอนะครับ นะประมาณนี้แล้วก็ ตีลังกา นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะจะตีลังกาได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ นอกเหนือจากนี้จริงๆผมว่า ท่านที่เคยดูรีวิวของทางร้านนะครับ จะไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Headless Mode เป็น One Key Return นะครับ พวกนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แต่มาดูวิธีการใช้งานเลย นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้เปิดรีโมท นะครับอ่าเดี๋ยวกล้องตามลงมานะครับ ขั้นแรกนะครับให้เปิดรีโมทนะครับ แล้วกดเปิดตัวลำค้างไว้ นะครับพอไฟกระพริบนะครับให้ยกคันเร่งขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ นะครับไฟที่รีโมทแล้วก็ลำเนี่ยจะติดนิ่ง นะครับจะติดนิ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบขึ้นให้ดูนะครับ นะครับด้วยตัวนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับใบพัดจะอยู่เกือบถึงพื้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะหาที่เรียบๆขึ้นนะครับ นะก่อนขึ้นก็จับใบพัดกลางนิดนึง นะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะเริ่มขึ้นเลยนะครับผมสั่ง auto take off นะครับ ตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วนะครับ ความสูงของเขาก็ได้อยู่ที่ประมาณไม่เกินสองเมตรนะครับประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้บังคับเลยนะฮะ นะครับเขาก็จะบินได้เองแบบนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะสั่งเอาลงนะครับ ต่อไปนะครับผมจะ ทำการเชื่อมต่อ แอปให้ดูนะครับต่อไปนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดแอป นะครับดาวน์โหลดแอปที่ชื่อ ซี เอ็กซ์ Watcher นะฮะ จากนั้นนะครับเปิดโหลดมาแล้วอย่าเพิ่งเปิดนะครับให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ให้ก็ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับจะเจอ Wi-Fi ที่ชื่อ cx43 อะไรก็ตามแต่ กดเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วเขาแจ้งเตือนอะไรก็ตามแต่ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ข้ามไปเลยนะครับจากนั้นไปเข้าแอปได้เลย นะครับ นะครับอ่าภาพมาแล้ว นะครับ นะครับให้ดูว่าภาพมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ ถามว่าบนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มี เอ่อมีเมนูนะครับมี auto take off auto landing นะครับมีปุ่ม setting มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับสั่งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอจากบนนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับก็คือสั่งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นโหมดนะครับเป็นโหมดอ่าผมลองกดสั่งถ่ายรูป นะครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับอ่าผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายวิดีโอนะครับตอนนี้ อ่าถ่ายวิดีโอเวลาเดินนะครับตอนนี้เวลาสีแดงๆเดินละ นะครับเวลาสีแดงเดินเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมจะสั่งเอาขึ้นเลยนะครับ auto take off นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ลองบินไปทางอื่นกันดูบ้างอ่าลองดูด้านหน้าโดรนนะครับด้านหน้าโดรน นะครับปุ่มคันเร่งด้านซ้ายมือนะครับปุ่มคันเร่งด้านซ้ายมือเมื่อกดลงไปตรงๆนะครับจะเป็นปุ่มปรับสปีดนะครับอันนี้ผมโยกสุดแล้วนะครับ ผมจะกดลงไปหนึ่งที จะเห็นว่าเขาโยกได้เยอะขึ้นนะครับ โยกอีกหนึ่งทีนะครับเขาจะไปได้ไกลขึ้นนะครับไปได้แรงขึ้นขออภัย นะครับลองมาลองมาบินเดินทางดูนะครับ นะมาลองบินสูงกว่านี้ดูหน่อยดูนะครับ นะครับอ่าไม่ได้บังคับนะครับปล่อยมือนะครับ นะตัวนี้กล้องนะครับความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ นะตอนนี้ผมสั่งบันทึกวิดีโออยู่นะครับ นะครับอันนี้อาการบินนะครับเขาจะออกอาการเชื่องเชื่องนะครับออกอาการเชื่องเชื่อง นะครับ เขาจะไม่ปูดปาร์ตนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับเวลาแบตเตอรี่อ่อนนะครับเขาจะมี ไฟที่ตัวลำเขาจะกระพริบนะครับ ขยับมาใกล้ๆนะครับให้กล้องเห็นนะครับ ด้านบนจะมีไฟสวยงามนะครับ ผมปล่อยรีโมทนะครับปล่อยรีโมท นะครับ อันนี้มีลมมานะครับอ่าโอเคไฟกระพริบนะครับเดี๋ยวผมเอาไปลงจอดนะครับ เจ้า cx สี่สิบสาม นะครับ ลำนี้ นะไฟก็จะกระพริบแบบนี้ ก็หลังจาก เล่นเสร็จแล้วนะครับให้ปิด ตัว ลำก่อนนะครับแล้วก็ปิดที่รีโมท นะครับจากนั้นนะครับก็ เก็บนะครับเก็บได้เลยนะครับแบตเตอรี่นะครับเมื่อเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ควรจะรอให้เขาหายร้อนก่อนนะครับถึงจะเอาไปชาร์จนะครับอย่าชาร์จตอนที่เขาร้อนนะครับไม่งั้นแบตเตอรี่จะเสียได้ นะครับก็สำหรับวันนี้จบรีวิวเจ้าตัวนี้ไว้เท่านี้นะครับส่วนรายการอุปกรณ์สำรองอุปกรณ์เสริมที่เขามีเข้ามาให้นะครับก็จะมีไขควงหนึ่งอัน นะครับมีไขควงแล้วก็ มีใบพัดสำรองสองชิ้นนะครับสองใบนะครับก็คือสองข้างแบบนี้นะครับแล้วก็มีสายชาร์จ นะครับคู่มือการ์ดกันใบพัดนะครับมีมาให้ด้วยนะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ FiX Hobby นะครับ Facebook นะครับ facebook dot com นะครับ slash fixhobby F F ปลา I X กากบาท H ฮ่องกง O W B Y นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า อีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ นะครับส่วน ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็ติดต่อทางได้เหมือนกัน แล้วก็ตอบได้รวดเร็วด้วยนะครับ ก็ได้เป็น ไลน์ ไอ ดี ที่ชื่อ FiX Hobby เหมือนกันนะครับ F F ปลา I X กากบาท H ฮ่องกง O W V Y นะครับส่วนวันนี้นะครับขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ